ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สิงห์อาจจบกลางตารางส่งท้ายปี เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมพรีเมียร์ลีกเชลซีแบ่งแต้มแอสตันวิลล่า 1. เป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุก แม้เกมนี้เจ้าบ้านเชลซีจะเป็นฝ่ายครองบอลได้เหนือกว่า รวมถึงหาจังหวะยิงได้มากกว่า แต่ต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าสู้ได้ค่อนข้างสูสี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังที่ทั้งสองทีม พยายามเน้นเกมบุกกันมากขึ้น ชนิดที่มีบางช่วงต่างฝ่ายต่างผลัดกันขึ้นมาลุ้นจบสกอร์แบบหวาดเสียวกันได้อย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาในเรื่องความเฉียบขาดของทั้งคู่ทำให้ผลจบออกมาด้วยการแบ่งแต้มกันไปในเกมวันนี้ 2. แลมพาร์ดกับการบ้านในเกมรุก ตลอด 90 นาทีในเกมนี้เราจะเห็นวิธีการเข้าทำของเชลซีเป็นการเน้นขึ้นเกมจากริมเส้น และแทบทั้งหมดเป็นการพยายามเปิดจากบริเวณสุดเส้นหลัง โดยแทบไม่มีจังหวะเจาะเข้าทำจากตรงกลาง หรือลูกโยนแบบ Early Cross ให้เห็นเลย นั่นทำให้เกมรุกของพวกเขาถูกอ่านทางได้ค่อนข้างง่าย แถมการเข้าทำแบบนี้ต้องอาศัยความคล่องตัวของปีก และที่สำคัญก็คือการเปิดบอลอันแม่นยำซึ่งดูจะไม่ใช่จุดเด่นของทั้งโพลิซิตและโอดอยเท่าไหร่นัก อีกทั้งหลังจากเปลี่ยนชิลูออกไปทำให้ลูกโยนจากริมเส้นของพวกเขาก็ลดความน่ากลัวลงไปพอสมควรเลยทีเดียว 3. อันดับในตารางไม่เคยโกหกใคร จาก1คะแนนในเกมนี้ทำให้แอสตันวิลล่าขยับขึ้นมารั้งอันดับ 5 มี 26 คะแนนจากการลงเล่น 14 นัด ขณะที่เชลซีแม้จะรั้งอันดับ 6 ชั่วคราว โดยการมี 26 แต้มเท่ากัน แต่พวกเขาแข่งไปแล้วถึง 16 เกม ในขณะที่อันดับ 7 ถึง 9 มีช่องว่างห่างจากพวกเขาเพียง 1 คะแนน แถมทุกทีมยังแข่งน้อยกว่าทั้งหมด นั่นหมายความว่าหากทีมอันดับ 7 สเปอร์ อันดับ 8 แมนซิตี้ และอันดับ 9 เซาท์แฮมป์ตัน คว้าชัยได้ในเกม week นี้ จะทำให้สิงห์บลูร่วงลงไปอยู่กลางตาราง ในอันดับที่ 9 ส่งท้ายปี 2020 ในทันที ชิลเวล ชิรูคอมโบ ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดบ้านเสมอแอสตันวิลล่าเมื่อคืนวาน คะแนนนักเตะเชลซี เอดูอาร์เมนดี้ 6 คะแนน มีจังหวะเซฟช่วยทีมให้เห็นอยู่บ้าง แต่จังหวะเสียประตูควรจะทำได้ดีกว่านี้ เช่นเดียวกับลูกยิงไกลของแม็กกินส์ที่ทำได้แต่มองเท่านั้น โชคดีที่บอลพุ่งไปชนคาน รอดจากการเสียประตูไป เซซ่า อัสปริเกตา 6 คะแนน เกมรุกแทบไม่มีโอกาสได้เติมบ่อยนัก แถมเกมรับดูจะมีปัญหาในการรับมือกับเอลกาซีและกรีลิชอยู่พอสมควร อันเดส คริสเตนเซน 6.5 คะแนน กลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้ทีมอีกครั้งในรอบหลายเกม ซึ่งในครึ่งแรกยังถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐาน แต่ก็มีส่วนเต็มๆในจังหวะที่ทีมเสียประตู จากการที่เจ้าตัวไปนอนเจ็บจนกลายเป็นการเปิดช่องว่างให้ทีมเยือนตีเสมอได้ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ 6.5 คะแนน เกือบทำประตูได้ในช่วงต้นเกม ส่วนในเกมรับถือว่าตามประกบวัตกินส์ได้อย่างยอดเยี่ยม จนแทบไม่มีบทบาทในเกมนี้ เบนชิเวล 7 คะแนน ฟอร์มดูดีกว่าในเกมก่อนค่อนข้างมาก เติมเกมรุกสูงบ่อยครั้ง มีส่วนกับการเชื่อมเกมทางกราบซ้าย และมี1แอสซิสต์จากการเปิดให้ชิรูได้โขกจ่อๆอีกด้วย จอจินโย่ 6 คะแนน บทบาทในเกมนี้ยังถือว่าน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นการไล่บอลในแดนกลาง และถอยลงไปช่วยเกมรับ ซึ่งยังมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่บ้าง เอ็นโกโลกองเต้ 7 คะแนน โดดเด่นในแดนกลาง ช่วยไล่บอลไปทั่วสนาม มีจังหวะตัดบอลสวยๆหลายครั้ง แต่เกมรุกยังทำได้ไม่ดีนัก โดยเฉพาะจังหวะที่เจ้าตัวได้โอกาสทำเกม รวมถึงจบสกอร์ เมสันเมาส์ 6.5 คะแนน มีส่วนกับเกมรุกพอสมควร คอยต่อบอลเชื่อมเกมในแดนหน้า รวมถึงคอยวิ่งขยับหาพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมได้ดี คาลัมฮัสซันโอดอย 6 คะแนน พยายามเต็มที่ที่จะสร้างสรรค์เกมทางกราบขวา แต่ก็ยังสร้างอิมแพคกับเกมได้ไม่มากนัก คริสเตียนพูลิสิต 6.5 คะแนน โดดเด่นในจังหวะได้เล่นกับบอลโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษ แม้จะยังคืนฟอร์มเก่งไม่ได้ แต่ก็ถือว่าสร้างโอกาสให้เพื่อนและทีมได้ค่อนข้างดี โอลิเวียชิรู 7 คะแนน แม้จะแทบไม่มีบทบาทกับเกมในช่วงต้น แต่เจ้าตัวก็ใช้โอกาสอันน้อยนิดที่มีได้อย่างคุ้มค่า โดยการเปลี่ยนเป็นประตูออกนำให้กับทีมได้สำเร็จ ตัวสำรองติโมแวนเนอร์ ลงสนามนาทีที่ 72 แทนที่ชิรู 5.5 คะแนน ยังคงหาสกอร์ไม่เจอแม้จะมีโอกาสได้ยิงโล่งๆในกรอบเขตโทษก็ตาม ไคฮาแวส ลงสนามนาทีที่ 72 แทนที่จอร์จินโย 5.5 คะแนน ลงมาต่อบอลเชื่อมเกมในแดนกลาง แต่ยังสร้างอิมแพคกับเกมได้ไม่มากนัก แลมพาร์ดพอใจทีมผลงานดีขึ้น แม้เก็บได้แค่ผลเสมอ แม้ไม่สามารถเก็บชัยชนะอย่างที่เขาต้องการในเกมกับแอสตันวิลล่า แต่แฟร้งค์ แลมพาร์ดพอใจกับทัศนคติและผลงานที่นักเตะแสดงออกมาในแมตช์ที่ยากลำบาก เฮดโค้ชของเราให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาถึงความผิดหวัง ในผลงานของนักเตะจากแมตช์ที่ปราชัยให้กับอาร์เซนอล 3-1 แต่นัดนี้เขาแฮปปี้ที่ได้เห็นพัฒนาการจากขุมกำลังที่มีการปรับเปลี่ยนในหลายๆตำแหน่ง แม้เราจะไม่สามารถเปิดรังเดอะบริดจ์คว้าชัยชนะได้ก็ตาม มันเป็นผลเสมอในการพบกับทีมที่ดี ผลงานของเราถือว่าดีเลย แลมพาร์ดกล่าว ผมคิดว่าพวกเราคู่ควรกับชัยชนะ เราผ่านเส้นทางที่ลำบาก โดยรู้ว่าเราอยากจะพัฒนา วันนี้เราเห็นสัญญาณหลายอย่างในแง่ของทัศนคติของทีม การเล่นโดยไม่มีจังหวะสุดท้ายในพื้นที่ส่วนสุดท้าย พวกเราต้องทำให้ได้มากกว่านี้ เพราะตารางคะแนนยังคงสูสี เรายังอยู่ใกล้เคียงกับตำแหน่งหัวตารางมากๆ หลังจากการทำงานได้ดีต่อเนื่อง พวกเราเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากนิดหน่อย และวันนี้ผมได้เห็นสัญญาณที่ดี ซึ่งผมชอบ ผมไม่ได้รู้สึกไม่พอใจกับทุกๆอย่างในคืนนี้ ยกเว้นความจริงที่พวกเราเสียประตู เราไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกเขามากนัก เราทำประตูอีกหนึ่งลูกที่จะช่วยให้พวกเราเล่นง่ายขึ้นไม่ได้ แต่ผมพอใจกับนักเตะที่ได้ลงสนามนะ ผมพอใจกับทัศนคติของพวกเขา แลมพาร์ดรู้สึกว่าโมเมนตัมของการคว้าชัยชนะต่อเนื่องอาจเพียงพอต่อการเก็บ 3 แต้มในเกมหากเจอกันเร็วกว่านี้ เวลาที่ทุกอย่างเป็นใจมันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากเรามีสถิติไร้พ่ายที่ยาวนานเราเล่นกันได้ดีไม่ได้อยู่ในระดับที่ห่างไกลจากผลงานของพวกเราในวันนี้มากนักวันนี้สมาธิของทีมจัดว่าดีจังหวะการเล่นระหว่างเส้นโดยเฉพาะทางกราบซ้ายระหว่างชิเวลคริสเตียนและเมสันถือว่าดีมากๆในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ดี ดังนั้นผมคิดว่าหากพบกันเมื่อเดือนที่แล้วพวกเราคงเอาชนะได้เวลาที่คุณทำผลงานได้ดีต่อเนื่องบอลมันจะลอยกระทบก้นตะข่ายได้มากกว่าเช่นโอกาสของคริสเตียนหรือโอกาสช่วงท้ายเกมประตูที่เกิดขึ้นตอนที่เราเหลือผู้เล่นน้อยกว่าจะโชคร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะเรียกนั่นแหละคือฟุตบอลเราเก็บได้1แต้มเราต้องการมากกว่านี้ แต่หากเราลงเล่นด้วยทัศนคติแบบนี้เดี๋ยวเราก็กลับมาคว้าชัยชนะกันได้ ประตูตีเสมอของวิลล่ามีความกังขาเรื่องอาจจะเป็นการทำแฮนด์บอลในจังหวะบิวอัพขณะที่อันเดรสคริสเตนเซนลงไปกองด้วยอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะกับแจ็คกรีลิชตอนที่พวกเขาทำประตู ผมคิดว่ามันเป็นการทำแฮนด์บอลตรงริมเส้นนะผู้ตัดสินที่4ยืนอยู่ใกล้มากๆไลน์แมนก็อยู่ใกล้ผมไม่มั่นใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่เป่าในแง่เหตุการณ์กับกรีลิชอันนี้ผมยังไม่ได้ดูภาพช้าแต่ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากนักผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นการฟาวหรือไม่ผมแค่กังวลว่าตอนที่อันเดรสกองอยู่กับพื้นบอลจะหลุดไปในกรอบเขตโทษของเราและเราก็จะมีผู้เล่นน้อยกว่าซึ่งมันก็เป็นกรณีนั้นจริงๆบอสชื่นชอบผลงานของโอลิเวีย ชิรูและคาลัมฮัสซันโอดอย หากคุณสามารถจ่ายบอลให้โอลิในพื้นที่เหมาะสมเขาพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ใช่และสัมผัสกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งนั่นคือเหตุผลที่เขาทำประตูได้นั่นคือสาเหตุที่เขายิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเล่นที่ไหนก็ตามเขาทำแบบนั้นให้กับพวกเราในวันนี้เขาเคยทำมาแล้วในฤดูกาลนี้และก็ยิงให้เราในช่วงที่ฟุตบอลกลับมาแข่งขัน ผมชอบผลงานของคาลัมในวันนี้ด้วยสิ่งที่ผมชอบก็คือการจ่ายบอลในลักษณะต่างๆซึ่งมีให้เห็นชัดเจนมากในครึ่งแรก จังหวะการครอสขวางสนาม 2-3 ครั้งการเคลื่อนไหวและการสัมผัสบอลของเขาถือว่าพิเศษมาก สิ่งที่ชัดเจนต่อจากส่วนนี้ก็คือบอลสุดท้ายเพราะจากสิ่งที่เราได้เห็นจากคาลัมผมคิดว่าเรื่องที่เขาทำในเกมกับอาร์เซนอลตอนได้ลงสนามก็คือการเล่นอย่างมั่นใจในจังหวะดวล1-1 เพราะเขามีความสามารถที่จะทำแบบนั้นสิ่งดังกล่าวกับการครอสบอลเข้าไปอย่างเช่นลูกที่จ่ายให้แทมมี่แล้วก็การยิงประตูและการเติมเข้าเขตโทษเพราะนั่นคือระดับการเล่นของปีกชั้นนำในพรีเมียร์ลีก ชิลเวลเสียดายสิ่งไม่ชนะแต่เล่นดีแล้ว ชิลเวลที่เกือบทำประตูช่วงท้ายเกมจากการได้วอลเล่เต็มข้อแต่บอลเฉียดเสาออกหลังไปกล่าวว่าผู้จัดการทีมพอใจมากกว่าที่รู้สึกกับวันก่อนหน้านี้ใช่มันเป็นการเสมอในบ้านเราต้องการชนะในเกมเหล่านี้แต่ความพยายามและฟอร์มการเล่นดีขึ้นมากในวันนี้ พวกเขามีโอกาสครั้งเดียวและยิงได้เลย เราผิดหวังที่ไม่ชนะ แต่มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเดิม หลังจากเพิ่งผิดหวังกันมา นัดต่อไปของเชลซีเป็นโปรแกรมใหญ่รับมือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ 3 มกราคม แต่ยังไม่มีการยืนยันว่าจะแข่งขันตามเดิม เพราะแคมป์เรือใบสีฟ้าติดโควิดกันหลายคน และเพิ่งเลื่อนเกมเจอเอเวอร์ตันเมื่อคืนวันจันทร์ออกไป อาลอนโซจอลาสิงห์กลับสเปนร่วมทัพตราหมี มาร์กอส อลอนโซวิงแบ็กชาวสเปน เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมกลับบ้านเกิดสเปนอีกรอบในตลาดหน้าหนาวนี้ โดยมีแอตเลติโกมาดริดต้องการได้ตัว อลอนโซกลายเป็นแข้งส่วนเกินในทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ดฤดูกาลนี้ หลังได้ลงสนามเพียง 3 นัด รวมเวลา 225 นาที โดยที่นัดล่าสุดต้องย้อนไปในวันที่ 26 กันยายน อินดิเพนเดนต์สื่ออังกฤษรายงานว่าแอตเลติโกมาดริดของกุนซือเดียโกซิเมโอเน่กำลังวางแผนดึงตัวอลอนโซไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ อลอนโซเคยเป็นเด็กฝึกของเรอัลมาดริดมาก่อน แต่ไม่สามารถขึ้นชุดใหญ่ได้ จึงย้ายมาเล่นให้กับโบตันในลีกอังกฤษ ก่อนไปแจ้งเกิดเต็มตัวกับฟิออเรนติน่าและได้ย้ายมาร่วมทีมเชลซีในปี 2016 นอกจากตำแหน่งแบ็กซ้ายที่สนใจอลอนโซมาเสริมแล้ว ตราหมีจะไม่สามารถใช้งานคีแรนทริปเปียร์แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษได้นาน 10 นัด หลังจากถูกลงโทษแบนในคดีเกี่ยวกับการพนัน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ